ยังอยู่กับเรานะคะ ในรายการคนดูเป็นใหญ่รายการที่ใจดีที่สุดในโลกค่ะ และช่วงนี้ก็คือช่วงขายใหญ่นะคะแล้วก็มีแขกรับเชิญ2คนนะ ก็คือว่าเป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบ ibis Idol 2009 12 คนสุดท้ายค่ะ ขอเสียงตบมือต้อนรับพี่เปิ้ลนะคะ แล้วก็พี่เบลค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับรู้สึกยังไงครับ
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
ได้ใช่โอเคโอเคโอเค
เปิ้ลก่อนเลยอ่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเปิ้ลค่ะณัชชามากมิตรก็ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อืมอืม
ก็รู้สึกดีใจ ดีใจมากนะคะที่ดีใจมากที่ได้เข้ามาร่วมในโครงการนี้ค่ะ
12 คนสุดท้ายใช่ไหมคะ
12 ครับ
เรา IB อะไรคะ
IB10 ค่ะ
IB10 นะคะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับเบลวลิตจึงเรียมนะครับ ก็ดีใจครับที่แบบว่าทาง ibis ได้เลือกเราเป็น 12 คนสุดท้าย ก็จะพยายามอย่างดีที่สุดครับ
ครับ
ก็เราเป็นยังไงตอนที่เข้าไปแบบว่าคัดตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ เจอกรรมการตื่นเต้นไหมคะตอนนั้นแล้วโชว์อะไรบ้าง
ตื่นเต้นนะครับ โชว์ความสามารถด้าน acting ของเบลส่วนใหญ่
acting
Acting เหรอ
เป็น acting นะครับ
อ่าฮะ
ของเปิ้ลอะไรนะ
กันเนาะ
ของเปิ้ล
ร้องเพลงว่า
ร้องเพลง
ร้องเพลงเหรอ
ร้องเพลงเหรอร้องได้ไหมครับร้องเพลง
ค่ะ ร้องเพลงแล้วก็เต้นอะไรอย่างเงี้ย
ไมเคิลแจ็คสันได้ไหม
โชว์
โชว์เลย
<laughs> โชว์ได้ไหม
พี่ไม้อยากให้โชว์พี่ไม้อยากให้โชว์
ให้โชว์เลยเหรอคะ
อยากฟัง
เดี๋ยวฟัง
เออ
ต้องการ space เปล่าหรือว่าตรงเนี้ย
โอเค
อ๋อได้เลยค่ะได้เลย
ใช่ใช่ We have tons of space ครับ
อยากฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที รักไม่รักแค่นี้ง่ายง่าย ตอบได้ไหมรีบตอบโอ้ย ก็มันกลัวไม่ทัน เธอช่วยคิดเร็วๆคงจะดี
อู้ยสุดยอด
ขอบคุณค่ะ
มากเลยเก่งมากเลย
ครับเก่งมากเก่งมากครับ
เรา acting นี่ acting ยังไงคะแบบว่า
ครับ
acting เหรอครับ ก็เหมือนกับแสดงหนังคลิปสั้นอะไรประมาณนี้แหละครับ
แสดงเองคนเดียวเลยเหรอคะ
ประมาณนี้ก็เหมือนกับเป็นคนบ้าคนเดียวอยู่ใน
เก่งมาก โชว์ได้ไหมอะอยากดู
ใช่มี monologues ไหม
มั นต้องมีแบบว่าเหมือนกับมี prop นิดนึง
พอ
เออ
เอาอะไรคะน้องหมาได้
มีพอ
เอ้ย
ไหม
น้องหมาครับ
ได้ไหมคะ เอาพี่ไม้กับหนูเป็นพ็อปได้ไหมพี่ไม้กับขวัญเป็นพ็อปได้ไหม
acting
ครับเป็น prop
นิดนึง
ก็ วันนี้เธอหน้าเหมือน น่ารักเหมือนหมาเลยอ่ะ
นี่
คิดสดครับคิดสดโทษ
คิดสดเลยใช่ไหมคะขอบคุณมากเลยค่ะหนูไม่ถามแล้วพี่ไม้ถามเลย
All right. ครับครับ
ล้อเล่นแล้ว
All right. <laughs> Excellent job. Well, you guys are going to Samui in a week. How do you feel about that?
ไปสมุยรู้สึก
Exciting.
อ๋อเหรอ Do
สมุยแต่ ตื่นเต้น
you have any idea what you have to do? ต้องทำอะไร
Nope but
No idea เหรอ
ยังไม่มีอะไรมั้ยฟิตหุ่นอะไรอย่างนี้มีไหม
รู้สึก รู้สึกว่าเขาต้องให้
เป็น boot camp นะ
เข้า True Fitness ก่อน
อืม
อ๋อเหรอคะเข้าก่อนที่จะไปสมุยเหรอคะหรือว่าเข้าที่นั่น
เหมือนกับว่าเขามีเวิร์กช็อปอะครับ ก่อนที่จะไปสมุย
อ๋อ
มันก็ตื่นเต้นดี
ไม่น่าถึงมีแต่คนตอบว่าจะฟิตหุ่นกันทั้งนั้นเลย
ต้องฟิตหุ่นก่อนใส่บิกินี่ค่ะ
โอ้
โอ้
ย
พี่ไม้ก็ไปนะพี่ไม้ ใจเลยได้โชว์ใส่
ไม่ใช่
Okay
บิกินี่
ใส่บิกินี่เหมือนกันโอเค
โอเค
โอ้
ใช่ผมจะไปด้วยนะ Yeah, I'm going to be running the boot camp too.
โอ้
You're going to be doing a boot camp, doing exercise on the beach with True Fitness ครับ
ก็ คือไปที่นู่นด้วยแล้วก็ไป
Are you ready? ใช่
ของผมก็คงใส่แบบ two piece
เล่นฟิตเนสที่นู่นด้วยเลย Two Piece
ไม่
Two piece ด้วย
นะคะแข่งกับพี่ไม้เหรอ
ไหวแล้วไม่ใช่แล้ว
โอเคสามคนโอเคจะใส่นะโอเคโอเค
โอเคด้วยมีการนัดกันด้วย
Alright.
อ่ะแล้วคือคิดว่าตัวเองเนี่ยนะคะ ก่อนจะมาประกวดก็ต้องคิดว่าเรามีบุคลิกที่ตรงกับเหมือน ibis idol นี้ไอเหมือน ibis เหมือนโรงแรม ibis แล้วใช่ไหมคะ
อืม
เหมือนกับว่าอยากรู้ว่า
ใช่ค่ะ
บุคลิกของเรามีส่วนไหนที่คล้ายกับโรงแรม
อ
อืม
ความสืนุกสนาน
ม
trendy อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็อย่างตัวเบลนะครับก็เป็นคนเรียบๆง่ายๆครับยังไงก็ได้แล้วก็ ก่อนอื่นถ้าสมมติว่าก่อนที่เราจะไปเป็นพรีเซนเตอร์ของ ibisidol เราก็ต้อง research ข้อมูลเกี่ยวกับโรงแรมนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านการ advertise หรือเป็นด้านการโฆษณาโปรโมทสินค้าของเขาการชักชวนให้คนมารู้จักกับทางโรงแรมตรงนี้เราก็ต้อง ศึกษาตรงนี้ก่อน
นี่เตรียมตัวเป็น brand ambassador เต็มที่มากเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้ว
คิดว่าได้ตำแหน่งไปแล้ว
ครับ
แล้วเราพี่เปิ้ลเหรอคะ
อ๋อก็คือเหมือนกับว่าคิดว่าตัวเองมีลักษณะตรงก็คือมีความกล้าอย่างแรกเลยเขาถามว่ากล้าแค่ไหนก็พอสมควรเลยค่ะถึงมาประกวดนี้แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองค่ะมั่นใจแล้วก็คิดว่าจะทำตรงนี้ได้ดีอะค่ะก็เลยลองมาสมัครดูค่ะ
แต่อย่างหนึ่งที่ใช่เลยคือสนุกสนานเนาะจาก
ครับ ใช
เอย
การร้องเพลงก็สนุก่มากเลย
So
อายค่ะ
the prizes are huge for this. What is your favorite prize in the whole package?
ไปเกาหลีไปเกาหลีค่ะ
ไปเกาหลีเหรอ
ออกไปเกาหลี
ใช่
เอ้ยทำไมใช่
อยากไปอยู่ไอบิสที่เกาหลีด้วย
อ่า
ก็ไปเกาหลีเอาไม่
หรืออยากไปเจอใครหรือเปล่า
ครับ
<laughs> ก็ชอบเกาหลีค่ะแล้วก็คิดว่าการเป็นทูตนี่มันเป็นอะไรที่ท้าทายเพราะว่ากับ character ของเปิ้ลที่ใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับอย่างนี้มันน่าจะเป็นสิ่งที่ท้าทายกันนะคะ
ครับอืม
ก็
อืม
เป็น VJ ก็แบบเจ๋ง
เอ้
cool มาก
ย คุ้มมาก
cool มาก
พี่เบลล่ะคะ
ก็ประสบการณ์ของผมนะครับก็ผมเป็นคนชอบทำผมผมว่าผมทำผมกับโทนี่เองกายอย่างเงี้ย ได้เข้าเวิร์กช็อปของโทนี่ก็ดีครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้ไปเที่ยวทริปฟรีที่สมุยอีก
อืม
แล้วก็แบบ ได้โอกาสแบบว่ามาทำงานที่ Channel V ตลอด1เดือนเต็มผมว่าเป็น opportunity ที่ดีมากเลยครับ
นี
ครั่บ
นะอยากมาเป็นวีเจด้วยกันกับพวกเรานะคะ
อ่า
แล้ว
ครับ All right, we have a special section now, okay, where we have our contestants speak to the audience, all right, and tell them why they think the audience should vote for them.
เรียกเสียงโหวตนิดนึง
Contestant 10 and 11. ใช่ใช่ใช่
อืม
อ่ะน้ำชีพี่
เริ่มเบลก่อน
อ่ะ
พี่เบ
เลยค่ะ
เบลก่อน
ลก่อนก็ได้
<laughs> เอาไป
โอ
ค่ะพี่
ก่อนไปก่อน
เคครับ
เบลก่อน
ก็ครับผมสวัสดีครับเบลนะครับก็ ช่วยโหวตกันให้เบลด้วยนะครับ IB11 ถ้าสมมติว่าแบบใครที่แบบชอบรักเสียงเพลงชอบสไตล์แบบชิลๆง่ายๆง่ายๆก็อย่าลืมครับ IB11 ครับขอบคุณครับ
Yeah, very nice, very nice.
ค่ะก็ยังไงอ๋อยังไง <laughs> ยังไงเราก็โหวตให้เปิ้ลด้วยนะคะ เปิ้ลจะตั้งใจเต็มที่แล้วค่ะ ถ้าอยากเจอของดีของแปลกมาตรงนี้เลยค่ะ IB10 ค่ะ
นี่น่ารักมากเลยนะคะอ่ะแล้วก็อย่างที่รู้นะคะ
ครับ ครับ
วันนี้เราก็มาไว้อาลัยไมเคิลแจ็คสันกันด้วย ก็เชื่อว่าทั้งพี่เบลแล้วก็พี่เปิ้ลต้องรู้จักไมเคิลแจ็คสันอยู่แล้ว
อืม
ก็อยากให้ฝากอะไรนิดนึงพูดอะไรนิดนึงอะค่ะ
ครับ ครับ
ไมเคิลแจ็คสันนะครับก็ เป็น ดารารุ่นแรกๆเลยตั้งแต่ผมเกิดมาที่ผมรู้จักว่าดาราต่างประเทศรุ่นแรก เขาก็แบบว่า ช่วงนี้เขาก็แบบมีข่าวด้านทั้งดีทั้งไม่ดีผมก็ ติดตามข่าวเขามาค่อนข้างจะเยอะอยู่แต่ว่าผมก็แสดงความเสียใจกับไมเคิลแจ็คสันด้วยแล้วกันนะครับในณที่นี้
ค่ะ
ก็เขาก็จัดเป็นราชาเพลงป๊อปอะค่ะ
อืม
Pop
คือทุกคนรู้จักนะคะใช่
King of Pop
อืม อืม
King of Pop แล้วเขาก็แบบเก่งมีความสามารถตั้งแต่ตอน7 ขวบเข้ารอบอะไรเงี้ยก็คิดว่าเสียคนดีๆไปคนนึงก็รู้สึกเสียใจนิดนึงอะค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งพี่เบลแล้วก็พี่เปิ้ลมาก
ครับผม ขอบคุณมากครับ
แล้วก็แสดงความยินดีกับทุกคนเลยด้วยนะคะทั้ง
ใช่ครับ ใช
12 ค่น เพราะว่าหนึ่งในนั้นที่ได้รางวัลก็จะมาจัดรายการกับพวกเราเป็น VJ ลูกี้อย่างที่พี่ๆบอกไว้นะคะ
ครับผม You guys get my vote now.
อืม
Congratulations and I hope to see you guys back here. ครับ
Thanks.
ครับผม
แล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็ไปชมมิวสิกวิดีโอจากไมเคิล
ค่ะ
ครับผม
แจ็คสันกันเลยค่ะ
ครับผม We've got Bad and then the Way You Make Me Feel ครับ ครับผม Enjoy.